ขออนุญาตยืนข้างล่างนะคะ ก็ informal นะแบบไม่แบบกันเองนะคะ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีเถาะปีกระต่ายนะคะ กับชาวรังสีวิทยาทุกท่าน ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจที่เห็นพวกเราชาวรังสีวิทยามาร่วมสังสรรค์ปีใหม่นะคะ ที่ดีใจที่มากที่สุดก็คือได้เห็นทุกคนเนี่ยร่วมกันคิดตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ว่าจะจัดงานอย่างไร ร่วมทำร่วมหาร่วมมาดื่มมากินแล้วก็ร่วมสนุกสนานด้วยกัน อันนี้เป็นความดีใจที่สุดนะคะ เหมือนพี่เหมือนน้องกัน ขอให้งานคืนนี้ทำให้ทุกคนได้ เอ่อมีความสุขนะคะ แล้วก็เรื่องทุกข์ๆทั้งหลาย เรื่องไม่สุขทั้งหลายก็ขอให้คลายไป ขอให้สดชื่นแจ่มใส ขอให้พวกเรา มีความรักความสามัคคี อย่างนี้นะคะ ในทุกๆวันตลอดปีนะคะ ทั้งกลุ่มอาจารย์แพทย์ด้วยกันระหว่างนักรังสีการแพทย์ พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ขอให้พวกเราร่วมกันเป็นพลังขับเคลื่อนภารกิจของภาควิชาเราทุกๆพันธกิจไปสู่เป้าหมาย ให้สำเร็จด้วยพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ และคุณความดีทั้งหลายที่เราได้ร่วมกันทำไว้ โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และครอบครัว จงประสบแต่ความเจริญผาสุก สนุกกับงานที่ทำ ร่ำรวยไม่เลิกลา สุขสันต์หรรษาตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอถือโอกาสเปิดงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ปีนี้ค่ะ
ค่ะแล้วในโอกาสนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญศาสตราจารย์คลินิกรัตนพรพรกุลขึ้นกล่าวให้พร
เป็นคนประเทศไหนฮะ
เกาหลีค่ะ
โอ้เห็นไหมฮะพูดไม่ค่อยชัดแต่วันนี้จะมาร้องเพลง
จูบเย้ยจันทร์
จูบย้อยจันทร์นะครับจูบย้อยจันทร์เนี่ยเขาเพิ่งฝึกหัดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเอง ผมต้องเขียนแปลภาษาคาราโอเกะให้เขาครับนะครับก็เลยจะลองร้องดูนะฮะก็ดนตรีขึ้นได้เลยครับ โอ้นวลระอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
ไม่เอาไม่เอาก็รู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามคำทองแม่แต่น้องทำอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่ มองจันไม่มองน้องอายอะไร นั่นเมฆมาทับดับแล้วดวงดาราขอหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ้ยว้ายดูที่ซ้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าลองสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา อืม นานๆจะร้องกับชาวจ่ายค่าสักทีครับ รามา เต้นนิดนึงฮะ ชื่อ ชื่ออะไรฮะชื่อภาษาเกาหลีว่าไงโอ้นวลระอองน้องนี่อายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายนะจันดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
เอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองทำอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง จันไม่มองน้องอายอะไร นั่นเมฆมาทับดับแล้วเดือนดาราก็หอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวท่านเลี้ยวมอง
อุ้ยว้ายดูที่ช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องที่ท่านจะเลี้ยวมองดูเรา ขอขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับเกรียวกราวนะครับขอบพระคุณมากนะครับก็ถ้าใครอยากร่วมสนุกนะครับเชิญด้านหน้าเลยนะครับบนเวทีนะครับช่วงนี้นะครับ ได้เลยนะครับก็ นักร้องท่านต่อไปมีไหมฮะ แจ้ง
กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน โปรดฟังอีกครั้ง กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน
เยี่ยมจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่ยังไม่กลับดีใจจังขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ เห็นแฟนเพลงไม่ชัดหน่อย เป็นไงคะชุดสวยไหมคะ เอาละค่ะสำหรับวันในวันนี้นะคะ ใครอยากจะทำอะไรก็เชิญได้ตามสบาย อย่างเช่นว่า ถ้าคุณอยากจะลุกขึ้นมาเต้น อย่าเขินอายนะคะ ไม่จำเป็นต้องเขินอาย เพราะว่าที่นี่ไม่มีการอายเราได้เต็มที่ คุณลุกขึ้นมาเต้นแล้วก็มีใครมีปัญหากับคุณบอกดิฉันได้ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้ อ่าไหนขอเสียงผู้หญิงหน่อยเร็ว ขอบคุณมากค่ะ เสียงผู้ชายล่ะ ใช่สิมาดูเยอะเนาะผู้ชายเนี่ย ไม่ทราบมาดูอะไรกันแน่คะ เอาละค่ะ เรามาร้องเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าไหมเพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อนสัญญาได้ไหมจ๊ะ ฝั่งซ้ายสัญญากันก่อนสัญญา สัญญาต้องเป็นสัญญา สัญญานะสัญญา สัญญาเปล่าสัญญากันนะ ว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อย